สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะ รวมทั้งสี่นอยนะคะ งวดประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ สิบสาม กันนะคะ ค่อยดูแนวทางของวันที่ สิบสี่ นะคะพี่ๆจ๋า อ่าซึ่งวันที่ สิบสาม แอดให้เด่นที่ เจ็ด กับ สอง ไปนะคะ ให้เด่นที่ เจ็ด กับ สอง ไปในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจออก หก เก้า เจ็ด นะคะ อ่าหกมาเก้ามาเจ็ดมาตารางมาสามตัวเนาะแอดเน้นไปที่เจ็ด เก้า มาในเก้า เจ็ดตัวกลับนะคะส่วนล่างสาม สี่ สาม สี่แอดหลุดไปตารางมาเฉพาะเด่นสามนะคะในรอบพิเศษเจ็ด ห้า สี่ อ่าห้า สี่แอดก็หลุดไปนะคะในล่างนะคะหก ห้าแอดหลุดไปแต่ว่ามาในแนวทางเลขทูปในกลุ่มเนาะหก ห้านะคะในรอบปกตินะคะห้า สอง แปดนะคะพี่ๆจ๋าแอดมีแปด สองนะคะตัวที่แอดเน้นในรอบนี้นะคะแปด สองมาในตารางเช่นกันนะคะส่วนล่างเจ็ด ห้า เจ็ด ห้าแอดหลุดไปนะคะในรอบ วี ไอ พี แปด ศูนย์ หนึ่งล่างแปด หนึ่งนะคะ อันนี้แอดก็หลุดไปวันนี้มาแค่ อ่าสองคู่นะคะพี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะแนวทางทุกๆแนวทางแอดก็ทำเต็มที่แล้วถึงว่าจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปก็ฝากนำอ่าฝากให้พี่ๆนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีนึงแล้วกันเนาะแนวทางการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ เดี๋ยวเราตามต่อกันของวันที่สิบสี่นะคะพี่ๆจ๋า รัฐบาลไทยแอดไม่ได้ลงหน้าช่องนี้นะคะอ่าแอดลงให้เฉพาะในกลุ่มเนาะแอดลงไปตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วเนาะงวดที่แล้วก็มาในอ่าสามห้ามาในตัวกลับตัวที่แอดเน้นออกห้าสามเน้นไปที่สามห้านะคะ อ่ะมาดูกัน สำหรับในรอบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะคะแต่ว่าแอดลงอ่ากลุ่มของช่องใหญ่นะคะก็แนวทางคล้ายๆกันนะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครสนใจก็ตามนี้ได้เลยหรือจะตามแอดช่องทางนี้แต่ช่องทางนี้แอดไม่ค่อยได้ลงนะคะแอดจะลงในนี้มากกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้นนะคะแนวหุ้นแนวทางเลขทูปนะคะแนวทางรัฐบาลไทยออมสินธกสแอดลงให้ในไลน์นะคะลงไปแล้วด้วยนะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ อ่ะมาตามต่อกันนะคะสำหรับ แนวทางของวันที่สิบสี่นะคะ ของวันที่สิบสี่ตารางตัวเด่นนะคะ ตารางตัวเด่นก็จะมี แปด สอง เจ็ดนะคะ สาม ศูนย์ เก้า เก้าหรือหกนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับตัวเด่นเนาะ แอดให้เด่นที่สองกับเจ็ดอีกแล้วพี่ๆจ๋ามาตัวเดิมอีกแล้วเนาะได้ตัวเดิมก็ให้ตัวเดิมนะคะอ่ะก็นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีแล้วกันนะคะสำหรับเด่นที่สองนะคะแอดมีสอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้านะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด แปดนะคะ อ่ะส่วนชุดกันนะคะพี่ๆจ๋ากันไปที่ศูนย์ กันไปที่ศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้าแล้วก็ ศูนย์ เจ็ดนะคะถ้ามีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามแอดเดอร์ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะว่าจะไปในทิศทางไหน สำหรับเด่นที่สองนะคะแอดเน้นไปที่สอง สี่ สอง เจ็ดนะคะ ส่วนเจ็ดแอดเน้นไปที่เจ็ด สามนะคะเจ็ด แปด ส่วนชุดการแอดเน้นไปที่ศูนย์ สามแล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะคะพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ